ก็มีการประชุมกับคณะกรรมการที่วัดช่วยกันจัดการนะครับ ว่าของพวกนี้ถ้ามาเรียงให้ดูดีเนี่ย เราจะสามารถทราบว่าศรัทธาวัดคนเก่าๆเนี่ยคือใคร แล้วก็วัดที่เรามีความเป็นไปเป็นมายังไงนะครับ เพราะฉะนั้นของใช้บางท่านอาจจะดูไม่มีคุณค่า แต่มันจะมีคุณค่าของเรื่องราวว่า เมืองลองกว่าจะเป็นเมืองลองวันนี้ได้เนี่ยนะครับ มีวิวัฒนาการมาขนาดไหน เมืองลองดูเป็นบ้านบ้านนอก เมืองลองนี่ประตูแรกที่สู่เมืองลองคือสถานีรถไฟบ้านปินนะฮะ มาสมัยรัชกาลที่หกเมืองลองถึงเปิดตัวสู่โลกภายนอกนะครับ และเมืองลองจะโดนถูกภูเขาล้อมรอบหมด เพราะฉะนั้นบ้านปินนี่คือประตูแรกสู่เมืองลอง สิ่งที่มากับรถไฟก็คือของใช้ที่เป็นของต่างประเทศบ้างนะครับ แล้วก็โรงเลื่อยจักร แล้วก็มีโรงบ่มใบยา มีอยู่ที่อำเภอลองนะครับ โรงเลื่อยจักรนี่สมัยก่อนเนี่ยไม้ทั้งหมดเนี่ยครับจะต้องผ่านที่โรงเลื่อยจักรไทยเจริญผลเนี่ยเข้าสู่กรุงเทพสู่อยุธยาและก็กรุงเทพเมืองลองนี่กินอาณาเขตถึงเด่นชัยแล้วก็ถึงติดกับลับแลนะครับ สูงเม่นจะไม่มีอำเภอสูงเม่นไม่มีอำเภอเด่นชัยไม่มีอำเภอวังชิ้นไม่มีทั้งหมดที่คือเมืองลอง ทีหลังมาก็เลยต้องมาใช้ไม้สักที่ เด่นชัยไปทำเสาชิงช้านะครับ เพราะฉะนั้นที่ทางที่นี่ก็สังเกตดูจะมีของใช้หลากหลาย ซึ่งเราเพิ่งจัดเสร็จได้ประมาณวันที่หนึ่งเมษายนยังไม่ได้มีคำบรรยายชัดเจนนะครับ วิธีการทำคำคำบรรยายของเราเราก็จะใช้ชาวบ้านในท้องถิ่นทั้งหมด มาชุมนุมกันแล้วก็มีการบอกเล่าว่าเรื่องราวพวกนี้คืออะไร ซึ่งลูกหลานเขาจะบอกเล่าว่าใครเป็นคนให้เขาจะมีการเล่าต่อกันนะครับเดี๋ยวเชิญชมได้เลยนะครับ ในส่วนนี้จะเป็น เป็นที่มาของการจัดสร้างพิพิธภัณฑ์ นะครับ อย่างตัวนี้อันนี้ก็เป็นรูปเก่านะครับ เป็นรูปเก่าที่สมัยที่การบูรณะวัดต่างๆนะครับสมัยก่อนในร้านแต่ร้านเดียว ร้านก็เป็นร้านคุณพ่อผมนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมเก็บมีขาวดำทุกอย่างไว้แล้วทำทั้งหมดในอนาคตจะเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์สถานท้องถิ่นที่มีตลาดนะครับที่ตอนนี้ปิดไว้ต้องซ่อมแซมอยู่ให้มันเป็นลักษณะร้านขายรูปให้เราเห็นร้านที่ เป็นเมืองรอง เราจะไม่มีรูปจากที่อื่นมาเราจะมีของท้องถิ่นทั้งนั้น อันนี้เราก็จะสื่อถึงนะครับการดึงการดึงเจ้าภาพ